สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถไถยันม่า 39 แรงม้าปี 55 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะลูกค้า มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวนCMT ค่ะ 39 แรงคันนี้ใช้งานน้อยค่ะลูกค้า 2,100 ชั่วโมงค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลดราคาไปเลย 269,000 บาทค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าช่วงปีใหม่ค่ะลูกค้า ลดราคาไปเลยคันนี้ 269,000 บาทค่ะ ค่ะเราก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถยันม่า 39 แรงไปแล้วนะคะแล้วคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนปี 55 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนสวยๆเลยคันนี้ได้ยางใหม่4เส้นค่ะลูกค้าแม่ค้าจัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ค่ะลดราคาลูกค้าไปเลย ราคาปกตินะคะแม่ค้าขายอยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ 275,000 บาท จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปเลยคันนี้ 269,000 บาทค่ะลูกค้า 269,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้แล้วก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ คันนี้ใช้งานแค่ 2,100 ชั่วโมงค่ะ สวยค่ะ เป็นเกียร์พัชชั่นที่พวงมาลัยค่ะลูกค้าเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่น 39 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้จดทะเบียนปี 55 ค่ะ ในราคา 269,000 บาทไหมคะพร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้า เก็บงานให้แล้วก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจยันม่าคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ เปิดทุกวันเลย ลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาค่ะ แวะชมแวะเทสรถได้ค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ สมาชิกธกสสามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะลูกค้าเล่มเอกสารครบค่ะ มาพร้อมท่อลั่นค่ะ แถมท่อลั่นให้ด้วย สนใจรถไถคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-2601158 หรือว่า add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ที่แจ้งไว้เลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกค่ะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดอยู่ไกลไม่สามารถมาชมมาแวะมา test รถได้ สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ ไม่สามารถมาชมรถได้ ไม่สะดวกมาชมรถค่ะลูกค้า โอนจองออนไลน์แล้วก็ให้แม่ค้าเก็บงานให้แล้วก็ ส่วนที่เหลือก็จ่าย กับสไลด์ปลายทางได้ค่ะ เงินส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้ค่ะลูกค้า สวยๆเดิมๆค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถยันม่า 39 แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะ